สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาพบกันกับรายการชุมชนฝากบอก ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาฝากบอกเตือนภัยในเรื่องราวอันใกล้ตัวของคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งสืบเนื่องมาจากผู้สื่อข่าวของเราได้มีการรายงานว่าพบผู้ใช้ Facebook ระบุชื่อว่าจิราวุฒิตินตะปุระ ซึ่งมีการโพสต์ Facebook ข้อความเตือนภัยในกรณีที่มีโจรมือดีถือมีดเข้ามาขโมยของรถจักรยานยนต์ภายในบ้าน พร้อมทั้งมีการระบุข้อความทิ้งท้ายด้วยว่าใครเจอคนร้ายให้ขอบคุณด้วยที่อุตส่าห์ปิดประตูรั้วให้ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ที่ขโมยได้หลบหนีไปวันนี้ทางด้านของทีมงานชุมชนฝากบอกจึงได้มีการลงพื้นที่ไปยังสถานที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันได้มาลงพื้นที่ในสถานที่จริงนะคะที่ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะซึ่งโจรนะคะได้มีการมาลักขโมยนะคะณจุดแห่งนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะคะถึงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะคะกับทางด้านของคุณบุญเสริมซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรกันค่ะ
อ๋อพอรู้ว่ารถหายใช่ไหมก็มาดูกล้องหน้าบ้านจับพฤติการของ
ค่ะ
โจรได้เลยว่าเขาจะมาเอาลักรถหน้าบ้านก่อนเป็นซาเล้งสามล้อนะแล้วก็ชักกุญแจออกไป
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปดูกล้องต่อไปว่าเขาเส้นทางเขาเดินไปไหน
ค่ะ
แล้วก็ไปเห็นที่หลังบ้าน ประมาณ 1:30
อืม ค่ะ
ว่าเข้ามาเอารถ
พาไปหลังบ้านหน่อยได้ไหมคะโอเคค่ะ
อ่ะครับผม เข้ามาเลยเข้ามาได้ แล้วผมมีตัวนี้อีกตัว เบิ้ลไว้ เนี่ย กล้องนี่อีกตัวซ่อนเนี่ย ซ่อนไว้เยอะแล้วมันนี่ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวสุดท้าย ที่เห็น ผมจะแอบซ่อนไว้ในรูพวกนี้
ค่ะ
ดีไอ้คนนั้นมันออกจากหน้าบ้านเสร็จมันก็ อ้อมไปนู่นนะมันก็เบียดบ้านหลังนู้นมานะเราเบียดบ้านหลังนู้นมามันตามจริงไม่ได้ตั้งใจเอาที่นี่นะผมว่า
ค่ะ
มันเดินเข้าไปเอาสามล้อซาเล้งตรงนั้น
ค่ะ
ตามที่ดูในวิดีโอนะ
อืม
สักพักหนึ่ง
ชี้จุดที่ไปชี้จุดที่สามล้อจอดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ เดินเบียดนี่ฮะ แล้วก็เข้ามา ที่อยาก ไอ้พ่วงข้างก็อยู่ตรงเนี้ยสามล้อมอเตอร์ไซค์สามล้อ ตรงนี้ นี่เขาล็อกคอไว้ ก็เอาไม่ได้ก็เดินนี่พอดีบ้านผมเปิดไฟเยอะไง ก็เข้าไปนี่ เลย
ค่ะ
พอดี เขาก็มาทางนี้นะทางนี้ก็มาเอาสามล้อตรงนั้นซาเล้งอ่ะเหมือนซาเล้งอ่ะเอาไม่ได้ก็เข้ามาหาทางนี้เลยมาที่รถมอเตอร์ไซค์ผมอยู่นี่เลย
ค่ะ
นะ แล้วเขาก็สตาร์ทออกไป สตาร์ทออกไปยังไม่พอนะแถมปิดรั้วให้อีกด้วย
อืม รูปพรรณสันฐานคนร้ายเป็นไงคะ
<laughs> ก็โกนผมนะโกนผมหัวโล้นๆหมดแล้วก็โค้งคิ้วไม่มีเหมือนกันโกนหมดเหมือนกันแต่ท้วมๆหน่อยน่าจะวัยประมาณสัก30
ค่ะ
กว่าผมคิดว่า
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่างกล้องเขามาขยายภาพให้ชัดอีกทีผมก็จะส่งไปให้นะแล้วก็
ค่ะ
ให้คนอื่นเขาได้รู้กันบ้างว่า บางครั้ง มีของอยู่ในบ้านมีอะไรเงี้ยก็เก็บรักษาให้ดีๆหน่อยเพราะหมู่นี้แลโจรมันเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
นะ
แล้วคนร้ายมีอาวุธมาไหมคะ
มีครับมีมีด
ค่ะ
มีเหมือนมีดอ่ะมันบาง ถือมายาวนะ ผมคิดว่าเขาพร้อมที่จะต่อสู้ถ้าเกิดว่าเจ้าทุกข์ตื่นขึ้นมาหรือว่า เจอกันอะไรประมาณนี้นะ
อืมนะคะแล้วอย่างงี้เนี่ยอยากจะฝากเตือนภัยอะไรสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ไหม
อ๋อ ก็อยากเตือนไว้ว่าก็ระวังระวังกันหน่อยแล้วกัน เพราะว่า พวกโจรสมัยนี้หรือคนร้ายสมัยนี้ มันก็ มาได้ ทุกเล่ห์เหลี่ยมของเขาอะนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับใครบ้างแต่นี้ก็จะเตือนว่า ถ้าเกิดว่าของหายมันก็ยังดีกว่าชีวิตใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาไปทำกับคนอื่นอย่างเงี้ยเกิด
ค่ะ
คนอื่นตื่นมาเกิดเขาฆ่าแล้วอะไรเงี้ย คนนี้ก็บางทีก็รับภาระอะไรเงี้ยไปโดนฆ่าถ้ามันหามก็จะลำบากกว่านี้อย่างผมแค่โดนแค่รถมอเตอร์ไซค์ แต่ผมก็เสียดายนะเพราะว่ามันเป็นของของผมเองถึงจะเก่าก็จริงนะ มันก็ยังเสียดายอยู่
ค่ะขอบคุณคุณบุญเสริมมากนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของฝากบอกเตือนภัยที่เรานำมาเตือนภัยให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันในวันนี้นะคะยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกๆพื้นที่ในเมืองพัทยานะคะให้เฝ้าระมัดระวังในเรื่องของการลักรถจักรยานยนต์ซึ่งในช่วงนี้ระบาดเป็นอย่างหนักนะคะอย่างไรมีการจอดรถในยามค่ำคืนยามวิกาลก็อยากจะให้มีการล็อกคอรถนะคะหรือว่าใช้กุญแจนะคะในการที่จะล็อกเบรกรถจักรยานยนต์ของท่านนั่นเองนะคะก็ฝากสอดส่องดูแลด้วยนะคะรวมไปถึงฝากไปทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะให้มีการสอดส่องดูแลและจับกุมผู้ที่ดำเนินความผิดแบบนี้มาดำเนินคดีให้ได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการชุมชนฝากบอกของเราหมดเวลาแล้วดิฉันสลัญชนาเพียรการพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ